ตื่นไม่ก็บอกตื่นเนาะ
นี่มันโต๊ะตกใจแบบว่าห้องมาแต่ไก่ที่ว่าตื่นเนาะ
เอางูมาถิ่มจะจุเพิ่นจุเพิ่นแตกวุ่นเลยเด้อ สบายดีบ่สุขุสุคนมาเบิ่งสุเพิ่นไปหาหอยได้หลายบ่เอ้ย
ยัง
ไอ้นี่นะ
อืมหอยกิบกรี เนาะพอกินแล้วนะทุกคนแต่ว่าเสียงมื้อนี้ขึ้นดังนะฮะทุกคนเพราะว่าตากหมอกเมื่อคืนนี้แห้งคือเก่าเอื้อย
ได้ดีพี่น้อง
สารเราอยากลุก
เออ
ฉันนี่ได้เนี่ยบ่ได้มีเวลาโอกาสได้เช้าเดียวนะ
เออ จะว่าไปเพาะไปเจอซะอีกเมื่อคืนนี้
อืม
หนัก
เธอยัง
บาดนี่
เหี้ยฉันแห้งกับปลาล่ำบ่ได้ฉันกินตลอด
อืม
เฮ้ยช่วงนั้น
<coughs>
ถ้าอุดรแล้วรถเข้าไปบ่ฮอดมันมีแต่ขอนแก่นไปไว้นั่นไปช่วงนั้น
ของหวานไอ้ช่องเกิน
อืม
มันยากอุดรนั่น
อืม
ก็เดียวเงินละพันหรือว่าหกหมื่น
อ้าวเขาหกหมื่นเลยโอนมาให้
รวมบ่
เขาโอน
อ่
มีเนาะ
มาให้
า
อืม
นั่นจังหวะนะ
ของไปให้นั่น
โอนมาให้เจ้า
อืม
เจ้าได้บ่ล่ะ
บ่แล้วค่ะโอนคืนเลย
เอาเจ้าคือโอนคืน
อืมอืม เอาหืมไปให้นะบ่
แม่มันบ่มีแนวให้เขา
บ่เอาหืมไปให้เขาเนอะ
เอาแอะแอะแอะ
บ่
แน่แนวดีๆบ่มีปรึกษาหมู่เพื่อนเนาะเจซี่
อื ม โอ้ย
บัดมันเป็นแนวนี้จะมาเว้า
ไอ้แขก
โอ้ยอย่าหาเว้า
ไอ้แขก ไอ้แขก
ฮะ
เขาอยากซื้อหืมแต่หกหมื่นก็ขายให้เขากว่าเชื่อว่าได้นี่กงนิโก้เฮ้ย
อันมันไม่หิขาย
บ่ฮีบ่ดีปานใด
อืมนางจะไปเอาซาดมาปลูกวะ
คือนาง
หีเน่าหีบูด
บ่มันก็ยังเมื่อยยังบ่ทันคือฮอดว่าจะเอาสาบซ้ำ
<chuckles> ได้ยังกินมื้อนี้ได้ใส่แกงหน่อไม้นะ
จักเธอต้มไว้บ่
อืม
ได้ปลาหมึกเรียมาสแกนให้
ไม่ได้แนวอยู่แนวกินเฮาก็ได้
เด้นี่มันหุ้งเป็ดเด้นะเขาจะมา
อืม ปลาหมึกปลาหวานปลาหมึกเน่า อันนะลูกชิ้นกับอันนะ
เมื่อคืนนี่ปลาหมึก ปีงไอ้ที่บอกว่าเขา
<chuckles>
โอ้ย
เตะ
เป็น
บริ
ยันกิน
อะไร
แซ่บจากดีเมื่อคืนนี้
ใส่กัน
เป็นอะไรอันตกเป๊ะลงนะ
เนี่ย
ใครแต่มันบ่เป็นวันพฤหัส
เจอตัวเน่าครับ แต่มันบ่ได้เข้าข้างในมันอยู่ข้างนอกเต็ม
<chuckles> เออ
ที่เราจะไป
ตัว อันข้าวปุ้นนี่ตู้เย็นคอยมันเต็มนี่
นั่ง
แช่ตู้เย็นเจ้าแน่
มา คุณแต่แต่บ้าน ปูบ้าน
เดี๋ยวแต่แบบนี้นะ
เก็บได้เฮิงบอกกับปุ่นน่ะ
แต่บุญบาท
ไม่ใช่ตู้นะ
เอาเอาคืนเฮ้ยเอาใส่ตู้ไว้
นี่เป็น
ลวกเอา
อันนี้โอ้เฟือนจนเบิด
เอาออกเลย เออ จังมันเป็นอัดกินหรือบ่เดี๋ยวมันไม่ไม่หายเป็ดหรือบ่เฮ้ยโอ
เอาให้ตัวที่
โอ้มันขึ้น้ล่า
ย
บริการเอาเฮ้ย
แล้ว
โอ้
ผู้เอวนะเอวน้อยน้อยอยู่คืองูนี่
มึงเนี่ยค่ะเดี๋ยวนั่งรถเฮ้ย
<coughs> ถ้ากินแกงน้ำไม้นะมีน้อยก่อน มื้อนี้สิ
คือคือดีพอเชี่ยถูกพื้นจ้องเจ้าดิเออ
ตุ้ยมีน้ำบ่เย็นบ่ตุ้ย
ฮะ
น้ำบ่เย็น
นี่นะ
โอ้ยเออ
คือแม่มาน
มานะ
เสื้อมากระแลงนี่คุณได้จากที่ไหนมา
สวัสดีจ้า น้องน้องนางเฮานี่เอาให้จ้าน้องนางทูล
อืมแล้วขาดกระโปรงน่ะก็ยังใส่อยู่
อันงูอันหนูกัดจ้า
อืม
นี่แม่กระสาบ
<coughs>
แม่กระสาบเจาะกระสาบ
บ่แม่น อันบ่แม่นสูตรบ่ซ้อนเอามาให้อยู่ในเทิงน่ะหนูกัดเบิดแล้วบ่
บ่คอยสิขึ้นพ้นลงมาไต่อยู่
อ
อืมื
อ
บ่เอาลงมาใส่เอาลงมาใส่แล้ว
<coughs>
เอามาซักซะก่อน
เปลี่ยนชุดนั่นชุดนี้แต่ว่ามือนึงกับสามสิบสองชุดแต่ว่า
โจรลงมาไต่
อืม
คือร้านเจ้าตอนนั้นแหละสามสิบสองชุด
เนาะ
มี
อ้าวพวกไปชิมแล้วนะนะ
มันบ่มันแดงมันดำเลย
บ่ตากแดดแหละท้องแล้วจังต้มกิน
บ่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 เอา
บ่มันก็จะย่างหอย
ท้องเสีย
ขึ้น
กินมากเลย
ได้เฮ้ย
ขอบคุณก่อนนะเรื่องบัตร
ใช่แหละ
นั่นเฮ้ยยัง
กินยาไปกับเบิร์ดกว่า
แกงทอดหน่อไม้นี่หิวข้าวเด
ยิ้ตายยังจะบอกมาแก่งนะ
โย หมู่แลขายพงขายผัก
เขาไปหาขายพัก
นะพูดแล้วได้เงินพันมา
เพิ่นโลด ตื่นมาก็สวยแล้วเพิ่นน่ะ
ได้
ที่มันอักกระสวน
ได้จักพันมานี่นะ
เออ โอ้ยสองร้อย
โอ้
เท่าน่ะบริมีทางออกไม่ใช่ทางเก่า
อุ้ยออกจ้าออกหลายกว่าได้
น่า
ออกก็ออกแบบบริเซียออกแบบลงทุน
อืมได้ ได้สามร้อยเสียห้าร้อย
เออ
ออกก็ออกคือว่าอาหารชื่อๆนี่นะ
อืมบ่เป็นหัวอาหาร
ใช้ไว้ชื่อแตก
<laughs> ได้สามร้อยเสียห้าร้อย อืมก็เฮ็ดบุญดอกว่า
เนี่ย
ซื้อ
จะเสียสี่ร้อยบาท รถคันหนึ่งบาท
อัน ซื้อดินถวายวัดนะพวกแน่รถหนึ่งสี่ร้อย
มันก็ระบุเลยบุหลายเลย
อืมก็ได้บุญ
เข้ากายรถสี่ร้อยทำไม
อืมรถสี่ร้อย
เออแม่นกันแบบแบบนั้นฮะ
เขา
มันขึ้นไปเต็มเลือด
หากกันคันไปขายหม้องอื่นเขาก็เอาหกร้อย
ดินทหารเขาให้ที่บ่
ขนาดเขาว่าเป็นสี่ร้อย
เข้าวัดไปสี่ร้อย
เออเขาจะได้
เขาเห็นหน้า
อืม
หน้าเขาจะได้หาย
เนี่ย
รถบริษัทนะ
หน้า ยกเอา
บ่ฮู้คือกันเขาขุดนาเอาไผนั่นเด้
หน้าไผ่เรื่องนั้นดินคักเลยนะ
นี่เฮา
เรื่องอะไร
ไผน่ะ
เออ
ไผทางโค้งนั
หน้าไผ่ได้
่ น
ไผ
นั่นน่ะ
ไผคงบ่
แต่พอแล้วก็ขายเนาะ
อืม
เฮาก็อยากถวายอยู่รถสี่ร้อยบ่
อยู่แคมทางวังไหน
เอาจะเห็นบ่น้องซิมนะพวกน่ะ
รู้ไหม อามี่หน้าไผ่เนาะ
หน้าเขาบ่นะฮะนะ
หน้าเขามันเป็นทางโค้งไปข้างโรงเรียนนั่น
หน้าไผ่คือหลายไหน
อันบนบ่งามนะบ่
เออมองหน้าบ่งามนั่นแล้ว
มันเท่ให้บักใหญ่เขาคือบ่งามหมดแต่ละปีนะ
มันเป็นน้ำมัน
มันเหยียบมันเหยียบน้ำเหยียบมันโพด
น้ำมัน น้ำมันมาโฮมนะดิ
เออน้ำมันโฮมอยู่ในหันแล้วมันไหลลงหนองซิม แล้วบัดนี้นั่น อันในหม่องน้องแล้วนั่น น้องอันแบนๆแล้วนะหันน่ะแล้ว แล้วให้เขาขุดสระเอาเป็นไร่นาเบิดเลยเท่านั้นน่ะ
พวกกาดจะมาจงไว้อย่างเนาะ
ของตาดแล้วก็เสียลงเบิด อืม
ดินก็มาคัก
แล้วบัดนี้ดินนั่นแล้วก็เอาไปถมวัดนะพวกร้อยห้าสิบรถ
ตัวก็สิทมเห็นยังไง
เอากระเดินบนกระถวายดิ
เอาวัด เขาถวายเด้อนั่นดิ
เสียสิมบ่ถวาย
อืมเจอซิมถวาย
อยู่ข้างนอกพี่นอกกำแพงพี่
เออนอกกำแพงปีถวายมา
เขาทะลุแล้วกำแพงนั้นหม่องหน้าซิมนั่น
ทะลุบนแล้ว
เออแต่ว่าบ่งอันตารางมีงัวอยู่ในเทียงหน่อยแม่นฮอดพี่เบิดบ่
เจ้า
บ่ฮอด
อันนะเจ้าของที่ถวายดินน่ะเขาบ่มีลูกมีหลานบ่
ตอนนั้นเฮิรนก็มีประมาณเด้เสิร์ง
มีก็เขารวยเฮ้ย
นี่ก็สมเขาหาเงินหาคำได้เนาะ
อืม
เขาก็เฮ็ดบุญ
เขาถวายดินแล้วแล้วเขาก็ยังมาอัน
เขาก็มาซื้อดินถวายอีก
เอาดินในอีกห้าสิบรถ
ห้าสิบโลด
บอกกันเท่านะครับแต่ถวายนั้นมันหมด
อืมเบิดเฮานั่นคันถวายน่ะเบิดอีหล
ไปเที่ยวเจ้าคือบ่ถวายีสวนมันเจ้า
มันบ่เบิดดอก
อืม
ที่หน้าหวยแดงน่ะเขาได้ไล่เขาว่า ได้ยินไอ้ใดว่าผู้ชายน่ะได้พุ่นละหาไล่
อืม
ผู้หญิงน่ะได้พุ่นละ
อ้าว
จักอัน
เพิ่นเพิ่นครึ่ง
จักเฮกตาก็โอ้บ่แม่น
ผู้ชายได้ผู้ละสองเฮกตาร์ไป
บ่
เออสองเฮกตาร์ปลาย
อืม
ผู้หญิงได้ผู้ละเฮกตาร์
บัดเพิ่นบัด
มึงก็ได้เฮกตาร์ที่จะมึงก็เป็นหญิง
บ่แล้วผู้ได้ส
แล้วตีได้สอง
<laughs>
องเฮกตาร์ไป
แล้วตี
ได้สองครึ่ง
บ่แม่นได้สองสามพู้นบ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ในร่างเดียวกันนี่
น้ำหอยจะมาลายกับกลัว
นอชอบอีแขกว่าว่ามันมีชายาหอยน้อย
<coughs> อืม
มันมีตำนานกูว่านะ
เอาเกลือไปใส่
เอา ต้มข้างหม้อได้ไหมเฮ้ยลูกคิวครับปั้น
อืม
ตุ้ยไปเอามานี่ใช้นี่หน่อไม้หน่อมือ
นี่เด้นี่
เอามามาข้าง
เนี่ยนั่งได้สบัน
ไปไว้หิวข้าว
อย่าหน้าคอยตับแล้วเลย
ตามแล้วแต่ขึ้น
มันสิแซ่บมาเฮ้ยข้างคืน
เฮ้ยกูกินเมื่อคืนนี่ก็ยังเบิดหม้อ
แต่ปนข้างคืนยังบ่แซ่บ
น้ำ หน่อไม้ค้างคืนบ่แซ่บเด้อ เมื่อคืนนี่ก็บ่ไปยาวนะฮะน้ำเน่
โอ้ยกันสิไปปัญญาพัว
อย่ามาคือหลาย
เพราะว่ามันดึกจากน้ำไม้ดึกแล้วพัวบ่ไปดอกมันนาง
กลัวนะอ่องไว้คือยังนี่บ่
อือ
โพกับจ้องโพเดี๋ยวนี้นะโพหน่อยโพใหญ่ติดกันละต้นละต้น
อืม เอฟซีก็ว่า
โพกับมาใหม่อีกแล้ว
เอฟ ซี ว่าทำไมตุ้ยตุ้ยไม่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 ยาวมายาวหน้าฮ้านนำว่าซั่นโอ้ยนางบ่มาก็เลยว่า
มันมีเสียจะเสียสมพักวะน่ะ
ใส่บ่ออาจว่าสิต้มมามากมันขึ้นแล้วบ่ได้ต้มแล้วมันคือต้ม
อืม
ต้มมาม่านะ
กันแช่น้ำเกลือไว้ มันโทษผู้เขียว
ใส่น้ำเกลือไว้มันจะเคี้ยว
คอยใส่คอยหัวอันฮอดพูด
บ่
เขียว
มันโหดปุ๋ยเขียวเมื่อคืนแล้วมันเก็บมามันแช่น้ำเกลือไว้บ่
เดียวกับมือขึ้น
อืม
<coughs>
ได้เบิ่งพักเดี๋ยวผม
งามบ่
คืองามแต่พักยังไง
ไปได้ไอ้แขก ตื่นงูตัวนี้
ตื้นนี่เลย
มันสิ
<laughs>
โตมาตรงนี้
ตื่นห้ายังมันบ่ได้ไปฮอดตีนมันมูแล้วมันถึงลังตีนมู
อ่าก็จะมันลอยมานี่แล้วคุยเนาะโต๊ะเป๊ะนั่นนี่
โอ้ย
จะเอาพุยเขียวใส่
ใส่ก่อนกันก็ใส่มือวานมือชื่นนี่แต่แต่ปุ๊บก็บ่ได้ใส่ยังเออ
เจ้า เจ้าเอาสิ่งนั้น
คอยเมื่อก่อนจะไปเมียนในครัวน่ะ
เจ้าเอาละลายน้ำนะบอส
เฮ้ย คอยเมื่อก่อนไปกินเมในกลางครัวน่ะ
ไปเบิ่งผักเบิ่งนางก่อนพี่น้อง
มันก็รีบโต๊ะโคตายมึงเสียได้ไหน
จะลงไปหาอเมริกามาตี
มันเป็นพุ่มในเด้บ่แจ้งส่งเที่ยวทั่วได้แล้วเอาลงน้ำแล้วโคตรเอา
เออ ตุ๋ย มันงามโพด อลีได ป๊าด
โอ้ยว่ามันบ่ได้หัวเขาไว้นะมันบ่เป็นมันมันล่มอ้ออีนั่นเด้
มันงามโพดเจ้า
หากตัวนอกนี่สิคือคืออยู่
เออตัวนี้เนี่ยคือนี่
ตัวในน่ะเป็นตาบ่ได้
ลกมาขั้นสมโลด
บ่เสียดายจะเอาไว้เอาหัวมัน
เนี่ยมันบ่ได้หัวหักว่า นี่น่ะพี่น้องย้องก็ต้องอยู่คือไก่ซะนี่ เด็ดตุ้ย มาหุ้งเจ้าก็ได้หลายเลยเด็ดว่านนี่ อืม เนาะพี่น้อง นั่นนะหมองเห็ดปวกออกนะพี่น้องสองดอกซุเพิ่นนะ <coughs> แต่ว่าพักนางนะมันเป็นแบบนี้พี่น้อง มันห่ม นั่นมันบ่เป็นตาได้หัว แต่ว่ามื้อนี้อาการค่อยหนักนะคะทุกคน ตากหมอกเมื่อคืนนี่
ไปได้ดมห้ามงูอยู่ในหันแล้ว
ตากหมอกเมื่อคืนนี้ อาการก็เลยหนักแหน่จักหน่อยสงสัยสิ
บ่ตากแรกๆนะมันแก่ๆนะมันต้มแล้วมันต้ม
ตามหมอเย็นมาจัดการอยู่พี่น้องมันเป็นอะไร
บ่
คือบ่เซาบ่สิ้นจักเทื่อแท้ เจ้านั่นแหละแกง เจ้านั่นแหละแกงแซ่บ
บ่เขาเจียงบ่แซ่บเขาจะให้ล่าง นี่ล่างแตกก่อนนะ
โอ้ยยังบ่ได้ล้างอยู่เท่าปานนี้นะ
มาแล้ว
แต่คืนนี้นะ
คืนนี้จกแล้วร้อนๆแล้วตั้งแต่ดึกบูไปค่ายหมูมาแล้วจนจกร้อนๆแล้ว ยาต้มอันนี้มาปลุกไปค่ายหมูแต่เช้าพุ่น
อุกอ่างทางใจเนาะมันบ่
เศร้าตายยังเก้าโมงไป
วันยังมาสู่แต่เช้าข่อยลูกโคตรชดจนแล้วชกชดจำชดมันก็บ่มาจนข่อยดอนลำ
อืม เบิ่งมันจนเมือกเบิดเลยไปไปล้าง นี่ใช้เออชีจัดการเจ้า
อันใด
แกง
มันแข็งได้บ้าง
หอยอันนี้ไปแช่บ่
เอาข้าวต้มไว้แต่คืนเหรอเฮ้ยมีแต่มันโพดแล้วก็แกงแล้วแหละ
เออข่อยต้มไปแล้ว หอยอันนี้แช่บ่
ฉันแก่
เอาเบอร์นะอันนั้นแล้ว
ห่อห่อโพส
เฮ้ยหอยนะ
เอาเบอร์แล้วก็ต่ำแล้วนั่น
ตุ้ยทำไมมันไม่งามเลยอ่ะ
อะไร
มาพริกเธอเนี่ย
มันมันกูดแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละเขาไม่ได้ใส่มาเขายังไม่ได้หดขุยเขียว
อืมสูตรของบาโอ
หรอ
ถ้าเขาฉีดยาให้มันเอาแพบหัวเนี่ยมันก็เศร้ามันก็งามนะนะตัวนั้นน่ะมันก็งามนะ
กินตัว
อืม
น้ำกินปลาแดกแล้วมัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พากันลงมาซุ่มแซวแมวเป้ากินแกงหน่อไม้อยู่นี่แหละให้เออซีเป็นผู้แกง
กินปีใหม่บ้านเจ๊ตุยบ้านปีใหม่
นั่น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 ขาขาวนี่ในรังนี่
นางอยากเมื่อแต่กายหมูก็บ่ให้เมื่อให้อยู่กินปีใหม่
บ่ได้
พุ่งนั่นมาพุ่งนั่นมาพุ่งนั่น
เกี่ยงหน่อไม้
อันตั้งแต่ปีก่อนน่ะนางก็
โอ้
บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซานแล้วก็ปีนี้ก็เลยว่าลงมาเยี่ยมยามทำข่าว
ปีปีที่แล้วน่ะรับป่วงหมอ
อืมละปวง
บ่อยู่เฮือน
บ่ละปวง
นาง
ว่าเราเป็นบ้า
เออ
นางเป็นคนดังแล้ว
กล้าเดี๋ยวเราเป็นบ้า
อืม
นี่เดี๋ยวเราสิคล้ายๆเนี่ยเราบ่มือบ่ได้ว่ากินแล้วก็บ่มือบ่ได้
บ่
วันศิลได้มือนี้น่ะ
แต่เราไปกินยาอย่างนี้แหละ
คอยไปกิน
หากมื้อนี้น่ะป้วงในอยู่ลงหวย
คอยไปกินยามาแต่ที่มหาโพ
อืม
ตุ้ยมื้อนี้วันศิลไหน
ถือยาถือยมถือยาลาวก็ได้
กินกับยา
ถุย
พ่อจังหวะผมก็บอกโป้ง
<laughs>
เอาอีกแล้ว
เขาก็อยากโป้ง
จักหน่อยว่าโทรมาไผว่าหยังก็หยังคือคนบ่เต็มนี่เพิ่นว่า
เออพอดีแล้วก็เอาสี่พันแก้วอีกเด้อ
<laughs> โทรมาหาหมู่เพิ่นว่าจัก
โอ้มันว่าไอ้หมู่บอก
อ้าวมื้อนี้วันวันอิหยังพี่น้อง
ว้าขนาดกับรัฐบาล
เอ
วันแห่งความรัก
วันจินจ้า
อ
บ่สอนนี่บ่ได้เด้อหรอเงินคอยเมื่อวานนี่
วันศีล อืม ชูจักเจ้าละบอนถามซุข่อยอะ
นี่ชื่อว่าบ่าวมะน้ำคือ
เลขที่น่ะคือบ่เอาเบิดน้ำ
ซื้อเลขว่าเบิด
บ่เว้า
เจ้า
น้ำ
แต่เก้าน่ะเป็นแม่เลขเขาต้องถามก็บ่าวมะน้ำบ่เนาะ
นี่แหละ อืม
อืม
ศูนย์หก
จะกลายเลขต่อไป
บัดเพิ่นบ่ถือบ่สิว่า
เอา
จักสิ
แล้วบ่น้ำเจ้าจะไหนกับว่านี่
เอาเบิดบ่ให้ข่อยซื้ออีหยังหลายกระดอกกระเดี้ย
ฮะ
อืม
ค่อยบ่ได้เอาศูนย์หกกว่าจะแปด
<laughs>
ซื้อเลขนะซื้อเจ้าเลขจะไหน
อันนั้นเป็นความพอใจของเจ้าเลย
ซื้อเลขบ่เบิดซื้อเลขอัน
ซื้อเลขว่าเบิดน้ำเด้
ดีแล้วเจ้าบ่ถือนะมันจังบ่หยามเขาจะเบิดเงินหลายกว่านี้อีก
นะ
แม่นบ่
เนี่ยแล้วค่อยเบิด
มาซ้อนว่าไปพังแล้วเมื่อวานนี่
อืม
ผู้คัดถึงงานจนลั่นอันนั้น
เอฟซีผู้ถามน่ะถือยุ
จักเพิ่นก็มีสมอยเลยเฮาก็ เฮาก็ลืมตอบคอมเมนต์เพิ่นเฮาอัน
แซ่บบ่
ไปเบิ่งยังมาไปเบิ่งหมอลำมาบ่
เฮาเฮาเขียนแต่ในปก
ไปเบิ่งหมอลำมาบ่
เฮาเขียนแต่ในปกเพิ่น
ตื่นไหม
คือบ่
เอา
หลาย
ตื่น
งูเห่าจะพาไปเอา
คนก็น่าสิถูกอยู่นะ
แสดงละครน่ะนิดหน่อยก็บ่ได้
ไม่ใช่ข้าว
มันขั้นหน้าน่ะ
อืม
ไปเอาวะ
เขาห้ามเป็ดเลยเฮ้ย
งูในช่องสามงู
เออข้าแคน
ในหาดเป็ด
กูจอย
เลย
โลกอารมณ์
มีเป็นตัวใหญ่
บอ
บ
บอนคอยปิดไว้เมื่อนั้นกับงูสีดอนดอนๆงูเห่าพวก
บ่ได้บ่
ในกกกระเดาเลย
งูเห่าไปป่า
มีแต่งูกระดอกกระเดีย
อืมมันลมเด้
เฮ็ดเมนูอิหยังมื้อนี้
งูเห่าตัวบักใหญ่
ผัดเผ็ดงูเห่า
มัน
อื
จะ
ม
ต้มซัว
งูเห่างูสิง
เบาแขกยังคือมาฮอดพี่มื้อนี้นะ
มาจากเมื่อละ
คือมาถ่ายคลิปให้กันอีกได้เบิ่งแหน่
เรามาขายหมู
มีถ่ายคลิปให้กันอีกได้บัดูนี้นะ
เรามาขายหม
มันขยายซ้อนกันมา
อ้าว
อืม
เลย
โอ้ยมาแล้วก็เล่น
มีเปลี่ยนกันถ่ายคลิปแต่ว่าแม่นยังแม่นยางูที่ต้อง
มาแล้วก็เล่นปูนออกไปลาดโลด เล่นปูนออกไปโลดพัตมีช่องนี่ตะกี้เนี่ยบ่ได้มาปลุกตุ้ยตุ้ยก็บ่ได้
อืม
มาว่าเรื่อง
ตื่น
อืม
อะไรนะ
เออ
เดี๋ยวนี้นะที่จะบอกเขาแขก
อืมให้ฮอดผู้จัดการเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นว่ามาเตตี
เพิ่นว่าว่ามาตอน
เออ ยินบ่
ตื่นเนี่ยอยากถ่ายคลิปตั้งแต่ตีสี่
เดี๋ยวนี้นะใกล้
อืม
พูดแล้วว่า
ขั้นเพื่อเดียวกันตื้น
แต่ก่อนนั้นเที่ยงก็ยังบ่ตื่น
ผู้จัดการบ่ลงมาจักเทื่อก็โทรนำเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เขานักแต่ว่าเออ
อันนี้ได้ โอ้ยบ่ลงคลิปให้บ่
<laughs> เออ เออ
ว่าเฮ้ยกูน่ะกูตื่นแต่ตีสี่ผมพาอยากมาถ่ายคลิปเพิ่นว่า
<laughs> ฮิ ย้านเขายืดสวนมันเด้อบัดนี้
เป็นได้ปีแรกมันขึ้นจะขึ้นขึ้นหลายบ่
หกเหรียญ
อืม
ไข่กูฮอดกูซอยอีก
หกสิบเหรียญ
หกสิบเหรียญหมดเลย
เจ้า
ไปยัง
มันก็ต้องว่ามันลายๆไว้ก่อนละหกสิบเหรียญ
ก็ไม่ได้ต่างกันกันยังใส่กับเจ็ดสิบเดือน
อยู่ได้นะเฮ้ย เออ
อืม
ตัวบูมันตัวบูมันตัดไปเลยลอยเจ้าเหรียญ
เออ
อืมป๊า
ท่านนะ
ด
ก็ได้เลยเด้
หลายอีหลีหลอ
เจ็ดมือแปดมือหนึ่ง
เนาะ
พัน
อืม อ้าวซะ
ก็ได้เลยเด้เนาะสำเร็จแล้ว
เงินเงินตุ้ย
เอาสำนัก
เงินเดือนออกนี่สิบ่ได้ฉลองแหน่บ่
จะลองแต่ว่าเออไปจะไปจะลอง
อืม
เจ็ดแปดมือได้ร้อยซ่า
เนาะ
มามงมาม่าก็ว่าไปเด้อเฮ้ย
นี่ ล่างแล้วบอ
มาม่าก็อย่าเอาเด้อมาม่าเวียดเอามาม่าเกาหลี
บอแซ่แล้วล่างอันนั้นแล้ว
โว้
เออ
ย่านี่ยังจะกินชักชู
อ้าวมันแซ่บเนาะ
มันจะปากแดงเลยมาม่าเกาหลีนะเห็นบ่
เออ
บอกแล้วก็เนาะไปแต่ยังก็ไม่เห็ดกินจักมือหนึ่งนั่งกินกันแล้วก็ให้
เผ็ดอีหลีเด้อเฮ้ย เอกนี่บ่ได้ดอก
เฮากินแล้วเฮากับว่าธรรมดาเฮามักกินเผ็ดอยู่แล้ว
ซองสีแดงอะนะ
อ่ะ อยู่กรุงเทพเขาก็กินแต่เฮาซื้อในเซเว่น
อีปากแดงนะคือไปทำมา
เออ
แต่มาลาวเฮาบ่ได้กิน
ติดนะ
มัน
ดอกคิ้วนะ
มันเผ็ดเฮ้ยเองย้านมันเผ็ดแบบว่ามันออกหลังหั้นเด้
ดอกคิ้วนะตะอ่อนอันอีปากแดงนะเอามาแล้วกินหมดได้
แม่นบ่
เออย้านมันเผ็ดแล้วมันออกหลัง
แน่เนาะมาที่หน้าว่าสอน
มันเผ็ดแห้ง
อืม บอบอเลยนะอยู่บันดงมันขอไปบันดงวัน
ตัวไปบ้านดง
อืม
ไปเหี่ยวใส่เนี่ยให้มันงามบ่ให้มัน
บ่ได้อุดหนุน น้ำห่านนางเนาะ
บ่ให้มันล่ม
ไผ
นะนะเออ
น้ำพันบ่
บ่แม่น
ผู้พัน
อันนั้นกับบ้านติ้วอุ้ย
ผู้พันนะเออผู้พันผู้พัน
บ้านติ้วอะนะ
อันนี้บ้านดง
ไปหายังอีกมาดิ
ดงอร่อย
ผู้บันดง
ใช่แล้ว
บ้านบ่อ้อยพี่อันนี้บ้านติ้วอยู่พี่เด้อเฮ้ย
ติ้วเฮ้ย
อืมบ้านติ้วอยู่พี่บ้านดงอยู่พู้น
ไปเบิ่งลำซิ่ง
อืม
ใส่สุดได้ลำซิ่งข่อยก็สิมีลำซิ่งได้นี่งานจักหน่อยนี่นะ
มาสอน
นะ
อื
บ่ลำเรื่องบ่แม่นลำซิ่ง
ม อืม
งานเฮ็ดบุญน้ำยาข่อย
บ่เอาลำซิ่งนะมาเนี่ยคู่นึงก็ก็อยากเบิ่งในลำซิ่งนะ
อืม
คณะพังไทยบ่
คณะเพชรพุทธทองเลยคณะ
คณะอันละมัก
ของป้าข่อยนะน้องนี่
คือบ่เอาค่ะ
สามเทื่อแล้วจ้างนะ
คือบ่เอาหมอลำสิ่งเขาไปเบิ่ง
อืม
สี่เทื่อนะจ้างคณะนี่สามเทื่อ
อืม
มากแห้งขนาด เอฟ ซีแห้ง
อืม
มักแฮงมักแฮงเขามักกันเขาลำมัน
อืม จนสะดุ้ง
ลำยัง
เห็ด
เขาหนี
ลำ
โพนทอง
สีพันดอนบ่ลำยัง
อ๋อวงอันอีแตงอะบ่
นั่นแหละ
ผมเห็นคุณตา
เออ
เจ้าของวงตายเลยยังมากเลย
อ้าวเฮ้ยพ่อมันบ่ทันได้ตาย
แม่นบ่
โอ้แล้วก็ตายแล้ว
ล่างเหรอ
ตายแล้ว เอายังยังแม่มันซะ
ล่างแล้วแช่อีก
มันก็มีคณะเขาอยู่นะ
หมอลำอินเต้งก็มีลูก
อืม
แกงได้เลยบอมันพ่นอะไรนี่
อยู่บ่
มอมี
จ้ามันก็บ่ทันได้มีผัวบ่
แม่น
โอ้ย
เชื่อนะ มาว่าบ่เชื่อ
บ่ได้เชื่อจักนิด
ล่างเดียวอีบ่บัดนี้นะ
แต่ว่าเม็ดแต่แท้จู
สูเดี๋ยวว่านี่ไปนั่น
โอ้เผ็ดเด้
เนี่ยกรอบบ่อีแค่ด้วยตัวเม็ดเลย
อีบ่อ้าวอ้าวเบี้ยบักหุ่งเยอะนี่นะ
ลำ
โอ้ยเม็ดเลยป้าเนี่ยจะมันเป็นยังไงมีอันดา
ลำใส่เน่า
อืมเรากินไปแต่แซ่บอีหลีดิโอ
กมคือว่าบูจักรสชาติ
เองบ่ได้ เราไม่นะตอนนี้ว่าว่าเอาอีกก็ยังว่ามันหลาย
หูดเก่า
เพิ่นละ
อ๋อ
อีกเฮ้ย
แกงกินแล้วเมื่อ
แล้วแกกินมัน
แกกิน
คืน
นี่กับหมอ
เมื่อคืน
นี
หนึ่งจ้ะ
นี่
้
อืม
บ่มีบ่มีได้กินแล้วพักก็แกกิน
เออเดี๋ยวมัน
ของแนวว่าบ่ฮู้ว่าตำเนาะฉันก็เอาหมากอันนั้นมาให้เธอกินนะ
เฮ้ยของเธอบนแนงเนียง
เลดิสนะ
เออ
น้ำกว่าน้ำหอดใส่น้ำมันสิเกาะ
บ่อันนี้บ่ได้ตำ
มื้ออื่นน่ะไป
กาบก่อน
บ้านชาวบ้านบ่
น้ำเย็นจ้ะนะ
จ้า
ฉันสิได้เก็บไป
ไปอีกเลย มีเวียงบ่
อืม
ชาวบ้านน่ะ ชาวบ้านสิแจกทิป
สิแจกตีบซองนางนี่
อืม
ค่อยก็อยากไปบ่ซ้อนเฮา
นางเอกนี่นี่นี่
ว้าวอันนั้นการมา
ก็บ่ไปบ่
เนาะเออ
กันแจกบัตรกูคนแต่ว่าพอเจียว
เออ
สิแจกจิบเออสิแจกสิแจกติบผู้จัดการครับ
บ่มี เอฟซีบ่
เออ
เออ
กับดาราสาวนี่
คอยสิเปิดซ่องอีกแล้วไอ้ซี
มันบ่ไปจักเทื่อเฮ้ย
เอา
อืม
ซัพพอร์ตคอยเด้อคอยสิเปิดแล้วคอยจะเบ้าแขกบัดนี้นะมัน
อืมเออ
เอ
ผ่านแล้วก็
ให้เราเปิดให้มันผ่านกัน
อเออ เอาเปิดเปิดเปิด
ซองเจ้ากระพาดเลยแขกเจ้าของโบเฮ็ด
มีแต่อยากอันป้นเอาบ่ป้นต้อง
ไอ้แคะ เจ้าก็มาเฮ็ดกับดาราสาวนี่บ่ต้องเปิดดอกซ่องนั่นฟังออก
เออ มาถ่ายเบิ่งได้ถ่ายขายหมูกับเปลี่ยนกับตายยังว่าแม่นยัง
เออ
ฮะ
แม่นยาหมุนไปหมุนมา
อืม ปานนั้นยังได้เอ็ด
เข้มบ่
บ่มุนไรญาติกันอยู่
เออ
ฉันแช่เกลือ
มึงกูสิตายมึงมึงมาตายกู
แล้วบ่ได้ล้าง
บ่กูบ่อยากออกกล้องกูมึงซื้อกันตา
ล้างแล้วแล้วแช่อีกบาทหนึงแช่ข้ามคืนเลยตัวนี้นะ
แช่ข้ามคืนแล้วบ่ได้ล้างอีกบ่มันก็เค็มล่ะเฮ้ย
อืม
บ่มันมันกินหินหิน
เป็นแนวใดอันนี้คือบ่ได้ตำซั่วเอาบ่
กินได้ไหม
จ้วม
กินตำบักหุ่งมัน
มันก็จะตั้ง
บ้านเบาแขกว่านี่ยังยังแซ่บอยู่ยังสิอยากไปกินอีกอยู่
ไปใส่อีกอะ
ตั้งตั้ง
แม่นบ่
อืม
ปลาแดกน่ะแซ่บอยู่นี่เฮารู้สึกว่า
โอกาสนะจะไปอีกไปแล้วเพราะว่าออกมาจากห้องน้ำเพราะว่าแสบด่า
เอาอีกอะ
สองเถื่อเลย
ไอ้แค่ขอบ่ทันได้กินหมูปิ้นเจ้าเด้อ
ยังอยู่ไป
ยังอยู่ตัว
แซ่บนั่น
กินแล้ว
หนึ่ง
อืม
ยังจะไปกินแต่ของเราเรากับปิ้นหมูให้กินดูอีหลีอีหลอเนาะ
โย่ เฮ้ยหมูละลาย
หมูแต่ห้าสะซ้อน ตัวมันดีก็ไม่ได้กินดอกตัวแต่
ฮะ
อื
เออ
ห้า
แต่
ม
เราเองอยากให้เฮาไป
หมูติดโลกน้ำคอกเขาว่าซื้อเอาดำละสี่ห้าสิบบอก
<coughs>
มาครัวไว้
ให้แล้วนะมันคือ
อืม
หาเก็บเอาตัวเขาติมแล้ว
อู้
เซฟก้อยนะสิ ตอนนี้นะหก
หมูไปตายแล้วไปทิมน้ำป้าแล้วไปเก็บเอามาบอก
โตแล้ว โตไม่อีกสิบหกโต รวมกับตัวนั้นสิบหกบัดนี้มาใช้อีกสามสิบตัวนั้น
ข่อยก็ยังบ่มีแนวเฮ็ดข่อยก็อยากเลี้ยงเป็ดอีกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
หกสิบสองโต
เป็นยังปัดไข่บ่
เจ้าอย่ามาหาคือซ้อนเจ้าอย่ามาหา
ตอนนี้
เบาน้ำนี่ครับมันบ่ตายถ้าเบิ่งเบาน้ำเลี้ยงบ่
คือ
ว่าเมื่อวานนี่ว่าสิขายไอติมมันนี่สิขาย
ตาย ห่านนะ
เออ
เพชรเออเพชรนี่นะ
โอ้ ก็เฮ็ดได้หลายอาชีพแต่ว่าเนาะ
เออ
ขณะเฮ็ดหลายป่านนี้มันยังบ่หังล่ะครับบ่เฮ็ดนี่มันสิบ่สิบ่ได้กินขี้ตัวเองบ่บ่
เขามีพักยังใส่บ่พักขะแยงขะเยิงมีบ่
จ้างเขาเด้อไปเลี้ยงเป็ด
เขามีพักขะแยง
เป็นคนดูแลเป็ด
พักขะแยงแห้งบ่
เจ๊ตุ้ย
แกงก็แกงรอดๆบ่ได้มีหยังใส่เลย
ขวดขี่วะ ขวดขี่เป็ด
ฮะ
แก่มันนอกไปบ้านๆเลยบ่นี่นะ
อืม
แกงแต่หอยเก็บขี้
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กิน
อืม
จ้ะ
กินได้ก็กินกินบ่ได้เทศ
บอฮูเนาะกระดึงนั้นด้วยเอาหอยลงมาโขก
บ่าวสอนมากินในนี่บ้านตุ้ยกระแซบคือกันนี่กับปุ้นนี่
เราต้องกินแบบเอามือยุบ
เนาะ
จะกลูบท้อง
นี่มันต้องกินถือวิธีนั่น
ผักขะแยงเมื่อคืนนี่เบิดบ่
เออใส่เบิด
ไปหามา
อืม
ใส่จังหวัดบ่เคยสิเพิ่นเอาให้
ไอ้เจ้า
มันเอาเด้อฮะบ่ไงเด้อถ้วยนะมันเต็มแล้ว
มีผักคากับลูกมา
บ่ฮู้เขาคือว่าบ่แม่แบบพวกนี้นะบ่ทันได้พื้นมาเขาสั่งก็สิหาเนี่ยมากินอยู่บ่ได้ถือหยังมา
โอ้ยฉันตื่นเจ็ดโมงแล้วก็ฉัน
อืม
อย่าว่าคือ
จะไปนอนใหม่มันก็บ่นอน
อืม
สลุกมาตั้งแต่ตีหกพุ่น
ปีใหม่ ปีใหม่แล้วนี่วันที่ยังวันที่สามอยู่บ่แม่นบ่ที่สามที่สี่
อืม ที่สาม
อืม
ที่สี่
สาม
วันที่ห้า เอารถมานี่นะ อาตู้ก็เอามารถนี่นะ
ว่าเขาว่านะ
อืม
ยังบ่ทันฉลองปีใหม่กันเนาะซุมเฮา
<clears throat>
เออ
เฮ้ย
นี่แหละบ่าวสอนนี่
สิเอาหยังมาฉลองแต่นี่ก็ยังอยากตายเพราะแฮงเลย
นี่เพิ่นสิเอามานี่เสียเพิ่นนี่
เฮ้ย
คือบ่มีอันไผมาเลี้ยงในทีมงานเฮาน่ะกันเนาะ
ที่บ้านมัน
เออ กะเจ้าน่ะดิ
เขาจะไปฉลองที่บ้านมัน
เว้าแม่เว้าบุญเราน่ะ
เออ
เขาเลื่อน
วันที่หยังอ่ะ
ไผเลื่อน
บุดบ้าน
คอยเลือดเอง
ไผเลื่อน
เขาบ่รู้แล้วเฮ้ยแต่บ่แม่นพ่อบ้าน
เออ
เออ
ก็ได้ว่ามึงเลื่อน
เขาเลื่อนไปยังอีกแล้ว
บ่จ้าเขากับประชุม
คอยเลือดเอง
เลื่อนไปยังบัดนี้
อืม
บ่จะรู้เขาหากับซุ่มมื้อนี้
มึงซุ่มลงไปพักบอลสิจงไว้ให้มึงขายมันเบิด
เออ
อืม
อืม
เลื่อนไปอีกเลย
บ่เป็นหยังอีน้อยพักเฮากำลังขึ้นงามอยู่
ยังเออยังเออเออมันจะบ่ตายที่บ่บ่เออได้ข้าวมาตายที่บ่แหละ
อืมเออ บ่
เออบ่
คุยละ
อือ
เฮาสิบ่ใส่ปุ๋ย
ไปอัน เขาสิเลื่อนบ่สิเลื่อนเฮิงอยู่บ่
จ้ะ
ที่ป่าวยะ
อุตส่าห์เตรียม
ทำซื้อเห็ดก่อนจะคือได้ก็คือก่อนสิไปนี่แหละ
ร่างกายไว้วันที่สิบ
โอ้ยมันคือยืดยาวแต่บาด
อืม
สิมาลือ
วันที่
อยาก
อัน
สองเอาวันที่สอง
เอาวันที่ไหน
วันที่สาม
บนเฮือนนะวันที่เท่าไหร่
วันที่สามเดือนสอง
เออวันที่สามเดือนสองเดือนหน้าผมโอ้ย
เดือนสิมาเนี่ยแหละยังเดือนหนึ่ง
อืม
ก็สิได้เมื่อบ้านเด้อ
หมอลำซิ่งผู้ใดเบาน้ำจะสิเมื่อบ้านยังได
หมอลำบ่แม่นซิง
ก็สิไปรินธาตุพนมอุ้ย
ลำเรื่องเขาก็สิ่งให้
ใช้ปลาหมึกนะมาใส่นะแม่
สั่งนั่นก็ได้นั่นนั่นแล้วเนาะ
ในสายน้ำปลาหมึกเจ้านะ
ไม่ใช่
ใช่บ่
ใช่แล้ว
อืมใช่โลด
อย่าบ่โหลดปลาหมึกเฮา
ใช่ของลิโอครับของเฮายางก็ได้
แซ่บได้มื้อนี้นะ
ที่บอลโลดปุกเจ๊เด้
แม่นบ่
ปลาแดกมันแบบกลิ่น
บางทีมันยับไปอีก
กี่
หอม
ดูบัตรหนึ่งเพิ่น
กี่เอาปลาหมึก
ไหนดูน่ะ
กินน้ำก่อน
มากิน อื
ที่สุด
มที่ศูนย์ยุดจำ
ใช้กุญแจน่ะอยู่ในสาย
เป็นอะไรผ่านบ่
ในกระเป๋า
อยากเลื่อนก็เลื่อนโลด
บอกกับเป๋าหน่อยนะ
เขาสิไปม่วนวันที่สิบเจ็ดพู้น
ยัง
อยู่ไส
เบิดแล้วบ่บุญมันคึมนะ
อีกบ่นี่
หนองหัวคำเฮ้ย
มันคือมันอย่าไปถามว่ามันสิเบิด
โอ้ยจะเป็นไร
ขันสี่เทื่อ
บ่มี
พันเดวะ
มันเอาข้ามมาวง
ตับ
อ้าว
ง่ายเด้อตกสับแปง
มันคึมแล้วยังท่านได้เบิดอยู่บ่
ยัง
ขันสี่เทื่อ
ยังประมาณที่สองเถอะ
เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี เอ้ยซีน่ะสิทำงานหาเงินทันอยู่บ่ เพื่อเพิ่นสิมาซอยแต่ละบุญแต่ละบุญนะ
บ่ทันก็ต้องทัน
ก็อยากดูอยู่ได้เนาะ
เอาเฮ้ยบ้านเฮากับบ้านกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะ
เออ
เอาทางกัน
ยังอีก
ยานมีปั๊มมีปะอีฮืออีบอสอัน
อืม
สิมาซอย
มีเอฟซีจังได๋มาอัน
ของพี่พึ่งน้อย
น้อย
แน่ขอบใจเพิ่นเด้อที่ซื้อมาให้ซื้อมา
เที่ยงนี้คือมาเลย
สำหรับผมว่าซื้อให้เพิ่น
ส่วนกุนเชียงนะฮะเอาเสียไว้พัดเข้า
เด้อ
ขึ้นไป
อันนี้
อ่ะ
ยังอีกเลย
ให้พรวันแน่ให้พรวันแน่
ให้พ่อเพิ่นแน่
อืมปีใหม่แล้ว
เพิ่นให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยปีมงปีใหม่เพิ่นมาให้ของขวัญสำหรับผู้บ่ให้ก็ซ้ำเก่านั่นแหละ
อืม
กัน
อืม
บัดสิว่า
อ้าวกับผู้บ่ให้เนาะกับผู้ให้ก็ให้ร่ำให้รวย
เออ เออ
ผู้บ่ให้ก็ซ้ำเก่านั่นแหละ
เออ
จังนั้นก็โอนมาไว้ไว้ไว้
หัวใจบ่ปลาหวานนี่
ปลาวานย่างเฮ้ย มันบ่คือที่บ่
ชุ่มเจ้าผัดหวาน
ท่านมาคา
ฮะ
คายกพูดไปแล้ว ให้ให้พรไปแล้ว
อืม
แซ่บเนาะ
พอดีว่า
ไปเนาะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เสียมาลาพาจากก่อนละกันบ่สุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะทีมงานเฮาก็เต้าโฮมกันเด้อพี่น้องอืมติดตามทั้งช่องเพื่อนๆต่อเนาะอืมอยากจอยอยู่เด้เนาะ
หาว่าเรื่องยังจับเก้าอยู่ดำนักนั่น
ขี่นี่เดี๋ยวเบิ่ง
สี่
เดี๋ยวเบิ่งหน้าแลบซิบลีมอยู่
มีสปอนเซอร์คลินิกเนี่ยบ่ได้อย่าไปฉีดเด้
ฉีดยาให้มันตายไปเถอะหมอนั่นน่ะ
เอาในสายประกวดพะนะเอ้ย
โอ้ยคือบอกไปอันไปกดเอางู